สวัสดีครับ วันนี้มี รถวิคเตอร์นะครับ คาวาวิคเตอร์เข้ามาซ่อมหนึ่งคัน เดิมๆเลยครับ อาการก็คือเจ้าของเขาบอกว่า เขาจอดไว้1 ปี แต่ก่อนจอด มีอาการควันขาวเยอะมากครับ ขี่ไป5 กิโลหรือ10 กิโล กลับมาจอดที่บ้านก็มีควันขาวเยอะมากครับ แล้วก็ผมก็ เช็ค ลองสตาร์ทติดเครื่องแล้วนะครับ ลองเช็คดูแล้วก็ควันขาวจริงครับ ก็ควันขาวเยอะนี่น่าจะเกิดจาก ซีลข้อเหวี่ยงแถบขวารั่วครับ แล้วก็มีเสียงดังที่เสื้อสูบนะครับเวลาสตาร์ทแล้วก็ เครื่องร้อนก็ติดยากครับ ปกติรุ่นนี้เครื่องร้อนก็ต้องติดง่ายครับ แล้วผมเช็คที่หม้อน้ำก็หม้อน้ำก็อยู่ดีนะครับ อยู่เต็มเหมือนเดิมครับ ไม่รั่ว เดี๋ยวจะลองติดเครื่อง ให้ฟังครับ ให้ดูควันด้วยครับ ครับตอนนี้ผมติดเครื่องแล้วนะครับ แต่ดูควันครับ โอเคครับ ควันออกเยอะมากครับ ควันขาวออกเยอะมากเลย แล้วก็มีเสียงดังที่ เสื้อสูบครับ แล้วก็ เดินเบาไม่อยู่ครับ ตัวตั้งเร่งเนี่ย ขันเข้าไปสุดเลยครับ ยังเดินเบา ไม่อยู่เลยครับ ต้องรื้อดูครับ ชุดเสื้อเนี่ย ไม่แหวนหมดก็ หลวมมากครับ แต่ต้องรื้อดูครับ แล้วมีเสียงดัง แล้วก็ต้องผ่าเครื่อง เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงแถบขวาเนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยว ลงมือทำกันเลยครับผม ผมผ่าเครื่องวิคเตอร์ออกมาหมดแล้วนะครับ นี่ครับ แข้งกลางแล้วก็ชุดเกียร์ แล้วก็ชุดคลัตช์ครับ เดี๋ยวมาดูครับที่ มีเสียงดังที่เสื้อสูบนะครับ นี่ครับ เป็นเส้นนะครับปลอกสูบแล้วก็ที่ลูกก็เป็นเส้นเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องคว้านครับเดี๋ยวต้องเอาไปคว้าน แล้วก็เปลี่ยนซินนะครับ ซินทั้งเครื่องเลยครับ สาเหตุที่เครื่องเดินเบาไม่ได้ครับซินแถบจานไฟหลุดออกเลยนะครับ หมุนได้เลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนโอลิง บูทสเตอร์ตรงนี้นะครับนี่โอลิงหนึ่งตัว เนี่ยครับตัวนี้แล้วโอลิงอีกตัวนึงครับเป็นโอลิง ข้อเหวี่ยงครับนี่ครับแถบ คล้ายครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกยางฟ้าถังน้ำมันครับ น็อตแข็ง2ตัวครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊ม2ที แล้วก็เปลี่ยนลูกยางย้ำของ balancer ครับแล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์1ชุด ลูกยางย้ำคลัตช์ครับ แล้วก็จะเปลี่ยนก้านสูบเลยครับ แล้วก็เปลี่ยน ลูกปืน ข้อเหวี่ยงซ้ายขวาครับแล้วก็เปลี่ยน ลูกปืน balancer ครับแล้วก็เปลี่ยน ลูกปืนปลายก้าน ไปเกณฑ์1ชุดนะครับแล้วก็ซีลน้ำ1ชุดครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปซื้ออะไรแล้วก็เอาก้านไปอัดแล้วก็ไปคว้านนะครับ ตอนนี้ผมไป ซื้ออะไหล่มาครบหมดแล้วนะครับไปเอาก้านไปอัด แล้วก็คว้านเอาสูบแหวน ซื้ออะไหล่มาครบแล้ว แล้วผมก็ล้างเครื่องเสร็จหมดแล้วครับนี่ครับ ล้างเสร็จแล้วก็ใส่ลูกปืนไปมั่งได้นะครับใส่ลูกปืนใส่ซิน นี่ครับล้างเสร็จใส่ถาดเรียบร้อยครับสะอาด นี่ชุดเกียร์ครับนี่ที่ไปคว้านมาครับ ก้าน ไปอัดมาได้ชุดคลัตช์ โอเคครับเดี๋ยวขอประกอบให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังกันครับผม ตอนนี้ผม ประกอบเครื่อง วิคเตอร์เสร็จแล้วนะครับแล้วลูกค้ามาสั่งเพิ่มให้ทำสีทั้งคันนะครับ เนี่ยชุดสีกระป๋องผมก็ซื้อมาหมดแล้วนะครับที่จะพ่นโครง นี่ครับเดี๋ยวไปดูโครง นี่ครับโค้งผมว่าขัดสีเสร็จแล้วนะครับ โค้งผมก็ขัดสีเสร็จนะครับเตรียมจะพ่นแล้วครับผม ครับผมตอนนี้ผมได้ทำสีโช้คหน้าเสร็จแล้วนะครับพวกโช้คหน้าพวกตะเกียบหลังครับแล้วก็พวก กระตั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทำสีปนกับสีดำนะครับแล้วก็สีท่อเป็นสีทนความร้อนนะครับ แล้วก็พวกชุดสีเฟรมพวกถังน้ำมันนะเดี๋ยวไปเอา เพราะว่าต้องส่งทำครับผมเพ้นลายด้วยครับแล้วก็ มีชุบโครเมียมเดี๋ยวจะไปเอาที่ในจังหวัดนะครับส่งชุบโครเมียมไปแล้วพวกแผงคอนะครับ พวกพักเท้าหน้าพักเท้าหลังนะครับ แล้วก็ปลายท่อ นี่ครับล้อนี่ครับล้อหลัง ขึ้นเสร็จแล้วนะครับยี่ห้อนะครับนี่ แล้วก็เป็นยางเบอร์70 90 17นะครับลายแม็กซิ่งนะครับ ลายแม็กซิ่ง แล้วก็มาดูล้อหน้ากันครับ กำลังขึ้นล้อหน้าครับผมล้อหน้าเนี่ยเป็นดุมเดิมดุมโป่งนะครับ ใช้ซี่ลวด153ครับแล้วก็ ซื้อมาปุ๊บเนี่ยไม่สามารถที่จะร้อยแล้วขึ้นได้เลยนะครับซี่ลวดต้องเอาซี่ลวดเนี่ยครับ ต้องดัดหัวซี่ลวดก่อนนะครับเนี่ยครับดัดตรงนี้ครับดัดที่หัวนะครับ ถ้าไม่ดัดนะครับ แต่ก็ใส่ได้นะครับไม่ดัดแต่ลูกค้าเขาจะกลับมาหาอีกรอบนะครับเพราะว่าขึ้นไปแล้วซี่ลวดจะหย่อนแน่นอนครับ วันสองวันหย่อนแน่นอนครับขึ้นไปแล้ว ต้องดัดซี่ลวดก่อนนะครับก่อนจะขึ้นก่อนจะร้อยก่อนจะสานซี่ลวดนะครับ ดัดให้มัน แนวตรงมากกว่า45องศานะครับ นะครับ แทบจะตรงเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าซี่ลวดมันจะไม่เหมือนชาวบ้านก็ไม่เหมือนล้อหลังนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับต้องดัดก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายดูใหม่ครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้น ซี่ลวดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เบาะไปปาดมาแล้วนะครับ ตอนแรกเบาะเป็น2ชั้นนะครับผมไปปาดมาเป็นชั้นเดียวครับผม สีลวด แล้วโครงทำสีเสร็จแล้วครับ แล้วก็ชุบโครเมียมครับชุบเสร็จแล้วครับนี่ มีแผงคอครับ มีแฮนด์ครับผม พักเท้าหน้าพักเท้าหลังครับ แล้วก็ปลายท่อ ตอนแรกเป็นสีดำนะครับไปชุบมาเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็น็อตทั้งหมดเลยทั้งคันเลยไปชุบซิงค์มานะครับผมเอี่ยมสะอาดดีจังเลยครับ แล้วดูชุดสีครับ สีถังครับ ตรงปั๊มเบรกครับจานเบรก นี่ครับ ชุดสี ฝาครอบคาร์ดครับ นี่ ฝาครอบแถบจานไฟครับผม นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ ภายนอกครับผม โอเคครับเดี๋ยว ไปเริ่มประกอบกันเลยครับผม ครับตอนนี้ผมประกอบ วิคเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องให้ฟังเสียงครับผม โอเคครับ รถเดินเบาได้นะครับแล้วก็ติดง่าย ตอนเช้าจอดข้ามคืนผมลองจอดข้ามคืนแล้วครับเช้ามาไม่ต้องโชว์แล้วนะครับสตาร์ททีเดียวติดเลย แล้วก็เครื่องร้อนก็ติดง่ายครับเดินเบาได้ปกติ แล้วก็รอบต้นได้ รอบกลางได้แล้วก็รอบปลายก็ได้ครับ วาล์วเปิดดีครับผม เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันก่อนครับ นี่ครับ ชุดแผงคอในชุบโครเมียมนะครับผม ปั๊มเบรกใช้ของ125ครับแต่เป็นของแท้เลยครับ ปลอกแฮนด์ สีครับ โคมไฟหน้าเป็นโครเมียมครับ พักเท้าหน้าพักเท้าหลังก็ชุบนะครับสเตย์ ชุบปลายท่อด้วยครับ ปั๊มเบรกหน้าจานดิสเบรกหน้าครับเป็นสีทองครับ สายเบรกถักครับ โอเคครับ งบคันนี้ รวมทำสีด้วยแล้วก็ทำ เครื่องด้วยรวมแล้ว ค่าแรงแล้วประมาณ 20,000 ครับผม รถมาน่ะเดิมๆเลยครับสภาพเดิมๆ ครับเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอลูกค้ามาเอา แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ